ต้มยำดูกอ่อนหมูครับ กระดูกหมูอ่อนครับ บอกเลยสองอย่าง สับเรียบร้อยแล้วครับ นำโดยฝีมืออ้ายบลครับ นี่ครับประการเฮ็ดให้กินลงตัวครับ เขาต้องเป็กก่อนเอาไว้ <coughs> เขาคือจังสับเดี๋ยวอยู่คือสับอีก
มันตอนใหญ่โพด
นี่ครับ ต้มยำ ใส่ข่าเผา ตะไคร้เผา
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้โอ้ ครับใส่ตะไคร้เผา ลำผิดครับลำผิด
ลืมข้าวเลย ข่ามันเป็น ได้ข่าอ่อน
โอ้ตอนนี้ข่าแกนยังหอมหน่อย
อือฮึ
สุดเด็ดเราก็ต้องอยู่นี่เขา นี่ รอต้มยำนี่ เก็บก่อน บ่ได้กินรอแล้วมั้ง ครับใส่ไปแล้วค่ะ กูต่อกันอ๋ออ๋อ โอแห้งแล้วเลย
โอ้มะขามเปียกไว้เสียละ
ไอ้ยังถือมาอยู่มัน <coughs> ต้องใส่มะขามเปียก เราต้องการความสม <coughs> เห็ดเขาก็ต้องใส่เห็ดนางฟ้าครับ เห็ดเฟืองก็ใส่ได้ก็ไม่
ได้เพิ่มก็ได้
อืม อ่า
น้ำไฟก็ได้เขามีวัตถุดิบอยู่ใช้เขาก็เอานั้น
แมน แต่ก็ลงตัวหมด
ทำ สูตรตามไอ้
อ่า
วัตถุดิบที่มี
ตามวัตถุดิบที่มี
ไม่ได้ตามแต่ไม่ได้ตามสูตร
นะไม่ตามสูตร เรายังเห็ดอันนั้น
อืม ทำได้ ทำได้ อืมอืม
น้ำแช่อัน โอ้โห จักตุ่มยัง
รู้นางข้าวปุ้น
น้ำพูดยังเพียงกัน
ไปเอาเอาต้มน้ำมาตำ
<coughs> ใส่พริกแห้งอีกวัน
นี่
นึกใส่นึกใส่ไว้
เดี๋ยวเขาจะเอ็นกี้ใส่ที่หลัง
โอ้ เห็ดให้น้ำแดง
ใช่ให้มันไอ้ไอ้ ให้มัน รส จวดจัด
<coughs> อันนี้เราต้องเสริมข้างนอกไปนำเพื่อความนัวไปอีก สมเหมือนกันนี่นี่อะไร ใส่หอมหัวใหญ่ใส่ ใบมะกรูด
ใบมะกรูดตะไคร้
ตะไคร้ข่า
ข่า
มะขามท่านใส่ กับขนอครับใส่แล้วขนอ
ใส่แล้วเอาเอาต้มโดดเลยต้มโดดเลย
ขนอต้มยำ เนี่ย ดู ต้มโดนใส่แห้งนัวครับอันนี้
แม่
ดูอ่อน
ก่อนต้มไปแล้ว
นี่ครับ
ทิ้งไว้เลย
เรียบร้อยเออทานเปื่อยๆ
แล้ว มาที่นี่รอมาปรุงอย่างเดียว
ทานเปื่อยไปไหนเนาะครับ
ไป งานกับแม่บ้านก่อน
<coughs> นี่ครับกำลังเดือดกำลังเปื่อยครับ จะต้มไปเลยครับ <coughs> นี่ครับ ต้องทำการจีกระเทียมครับ เบื้องโดยตาป้าก็เห็นครับไม่ต้องใส่แว่นสามมิติ <laughs>
สามมิติ
โอ้ยยัดเข้าไปแล้ว <laughs> เนื้อนี่ หัวหอมนี่มาแต่ไกลครับ
เนี่ยโส
เอออุบลแม่นบ่
บนบ่
อุบลอุบล อุบลครับ รู้ซื้อเขาเป็นครับคนซื้อบวนนี่ไปปูฮอดหอมฮอดหยังครับ บารถปิกอัพนี่ครับมีจักถ้วยคัน เฮ็ดหมดรอบหนทางนะครับ
ซื้อบนหมด
เออ ไม่ได้บ่อนอบ่อนออยู่หั่นจักอีหยัง
บนลบบน
อืม ส่วนเมียก็ไปตำน้ำพริกขายครับ น้ำพริกหยังวะ
แม่แม่ประนอม
น้ำพริกแม่ประนอม
เกลือเราอยู่ไหนวะ
เกลือ เกียร์เกียร์
เกลือเกลือเกลือ
ว้า ถ้าเกียร์คือสารคามนะครับ
เกลือเกลือเกลือ
เหมือนจากหัวเย็นซุ่มตำรวจอัน ลูกพี่ สากับอันลูกพี่สุดหล่อ เปิดเลยเพิ่นว่า
<laughs>
มาได้แต่
เกลือ
คุยกันเพื่อนเพิ่นว่าคุยกันเพื่อนเพิ่นว่าโอ้ยเกือผมนำไปตัวนี้ซะดอก
อ่า
เออ อุตส่าห์ว่าสิไปนำหลัง จากว่า โอ้กินทำนั้นก็เมาอยู่ซะดอก มองไหน
อืมโอเค เดี๋ยวมา
ใหม่แล้วนี่เคี่ยวมาไหมไอ้ใส่
อ๋อมีได้แต่เสียบอีก เอา
โอ้ใหม่แล้วทางในพี่
เออมันใหม่รถข้างนอก เออปอกปอกปอกแล้วเส้นหมอเลย
นะครับจะทำการปอก จีมันหอมๆครับนี่ หอม กระเทียม โอ้ไม่ หอมมีวะ ใส่เห็ดลงไป
เสร็จแล้วครับ น้ำหน่อยก็สร้างมันเนาะจัง
แม่ไม่ได้บดสดกระดอดอก
จะสดอะไรก็อืม
มานี่ขามเปียก
หอมเปียกครับ
ขามเปียก
คั้นออก คั้นเอาเนื้อมัน
แม่น
มันจะได้มีรสหวาน เปรี้ยวเปรี้ยวหวาน ล้างแล้วมือก็ได้สามสิบสองรอบนะ
อ่า
ยังจะได้คั้น
เดี๋ยวบุญบั้งไฟจะไทยเบิ่งนะครับบุญบั้งไฟสิบแปดสิบเก้าบุญบั้งไฟ อำเภอสามชัย
โอเค
นี่ครับ
ถ้าเราไม่มีกระชอนเราใช้มือเป็นกระชอนแทน
มือกลองครับ
มือกองแทน
ใช้มือกลองครับ ใช้มือกลอง อ่านี่ครับ มือดำๆกับขี้มือน่ะ
คือซีเมนต์อยู่
อืม
ผสมเอาก็
อ่า โอ้ผมมาตรงสมแน่นอนแหละข้างนอกกับ สอง กล่องผมแม่นบ่
หืมต้องเดียว
บ่
สองเดียวสองก้อนหนึ่ง
ที่ไม่ได้เข้าจะมาตักรถเลย โอ้เตือนเรื่องพริกบ่
ฮะ หอมหัวเลยก็ใส่นี่
เหมือน
ใส่ไหม
พอดีไอ้
เนี่ย
สมพอดีป่ะ
ยังพอได้นี่อยู่
บ่ สมพอดีที่ นี่ครับใส่ห้องไป
ใส่ลงแล้วเรียบร้อยเอาชิมดิ
มาพริกเผา โอ้ โหคนนั้นว่าน้ำอะไร
จดไหมจดไหมจดไหม
น้ำลายเหรอทำยังไง
โอ้ยบ่ได้หรอก
ลงตัวพอดี หาท่านใส่ผงสดด้วยนี่
โอ้โห ขาดใบตะเภาถิ่มใส่
ไปการเลย เนาะเออความหอม ความหอมของใบตะเภา
ฮะ
เย้ย
กันได้ใบตะเภาใส่นี่สุดยอดเลย
บ่มีดิ
มันมีมันได้ใส่ใส่ถ้วยเลย
ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยอย่างเดียว
ใส่ถ้วยเลย
ที่มึงว่า ปฏิบัติเสียนะยืนยันอีกก่อน โอ้ สุดยอด
ครับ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 
ครับครับ เอ้ยปิดเลยแบบนี้ นะครับไปซิมหน้าบ้านกันเลยแบบนี้ครับ
ไอ้
แต่ว่าไปเที่ยวจีนนี่อย่าไปถือตกหลอกอะซัง
ไอ้
เขาสิตัวซื้อแต่ยา
ว่า ยาโดบ
บ่ล่ะเป็นยาเครือใหม่ยาซุมื้อสิดอกสิตัวซื้อเบิด อัน
โอ้ เป็นไงครับ
อืม
งานหน้าผากงานฟ้าๆครับประวันฮอน
ฮอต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 
เออ
อีหยังนี่
บ่แมนดอกคงคงคงสิบ่แมนดอกเออ
แมนกินเส้นใหญ่ปะนี่มันบ่แมนดอก
บ่แมนบ่แมน เออ
ดันไม่ค่อยเลยบ่
เออไว้ <laughs> สมุนไพรสมุนไพร
อ่า ตัวมันไฟดอกหญ้า
อ่ะ ช้อน
เปื่อยไว้
เอากดเข้ามานั่ง
มัน ดูอ่อนไหม
เดี๋ยวนั้นนั่งบ่ลง
น้อยไปใส่อ่ะ
เอามาไปไปงานมา
เอา
เรากินเห็ดก่อนมันยำอะไร
ก็เปิดเอง
อ่ะตอนนี้ซิมก่อน
เอ่อฝน
แต่ว่า
เอ่อไอ้แปะซ่าน่ะหัวหัวปลาแปะซ่าน่ะเอามานะ
เออ
เดี๋ยวสิมัง
ปัดหัวปลารสก็ไม่มากกว่า
หัววายปลาคอคักๆเนาะ
ว้าว
ไป
อยู่ในครัวไอ้อยู่ในถุงอ่ะในถุงเอาเทใส่ ชามใส่
ยอด อะไรนะ
Not too spicy.
อะไร
แซ่บบ่เผ็ดว่าซั่น
I like.
อืม
แซ่บบ่เผ็ดอ่าต้องเอา อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
หัวพอไปไปไม่กิน
เป็นลูกเป็นลูกเป็นลูก
อืมมันต่ำนี้ลูก
เคี้ยวเลย
อืม
อือ
Huh?
สุดไปสิ ดูสิ
หอมเพราะว่ากี้แล้วมันหอม
หอม
เนี่ยมันหอมที่แห้งมันหอมอืม
พริกแห้ง
ถ้าเมื่อกี้ที่บ่หอมแต่บ่ลูก
แซ่บ
มันบ่นเห็ดเด่น
แล้วแต่
อืม
แซ่บไปอ่ะ
แค่นี้ก็แสบท้อง
เผ็ด
แต่นะพี่ฝนเห็ดบ่หรือไฟเห็ด
พี่แล้วเห็ด
ลองมือครับ เดี๋ยว อันนี้ตักไว้ก่อน อันนี้ก่อน
ความความสมมันบ่จีดคันบีบมะนาวใส่นี่ บีบมะนาวใส่ เปียงนี่ใส่พวกนี่สดนี่สิจี๊ดเลย กับใส่ใบตะเภา
อืม
สักยอดสองยอดกินใส่ บีบมะนาวใส่โอเคเลย
โอเควันไหนวะฮะ
เอาพี่ที่ซื้อบ้านบ่พอพอขอใส่
ฮะ
เอาพี่ที่ทุ่งก็หันบ่พอขอใส่
ไม่
นี่ได้นี่นะเห็นครับว่า
เอา
ว่า
ทุละสิบบาท
อ่ะ อ่ะ
I like.
อืม
ดิ้งดิ้งดิ้ง
วิสกี้
I like I like no add
ดิ้งดิ้ง
เอ อ
anything, you don't know.
อืม
จะไปห้ามเขา
อืม
อืม
ดิ้ง
พ่อเอาไปบ่ไก่เมียเฮีย
นะ
นี่ยังเอาไหม
เอาไปบ่ไก่เมียเฮีย
เอาเลยดิ้งเลย
เอา
มันต้องจิบเอามันมันกึบเป็นบ่เป็นเลย
นะกึ๊บ
กึบ
กึ๊บ
อืม
นะ ก๊อก
มันคือบ่เป็นต้องจิบเอาโอเคนะ
เฮ้ยถ่ายแก้วอยู่ไหม
กินตอนหน่อยนะ
บ่บ่เฮ้ยผู้ใดกินตรงกันเนาะมันบ่แม่นเด้จะสั่งกัน
I like some ice.
อืม
อยู่พูดอะไรละทำไม เอาแก้ว
No.
พ่อเอาไฟช่
มาเห็นเอา เอาแก้วพอ
อืมเอาแก้วปอกมา
เออแก้วแก้วแก้วหน่อยแก้วก๊อกแก้วก๊อก
พ่อขอวันหนึ่ง
เฮ็ดหยังลูก
พี่
นั่นน่ะในในข้างใต้
เออ
พี่
ไหมข้างใต้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเล็กเออโอเค
Try this one.
เน่เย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 ่ต้มส้ม
เออ good delicious good แซ่บ delicious
ต้มยำ
เลยดิ
อืม
more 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 เผ็ด
เย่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  เย่เย่
แซ่บ
บักพริกหน่วยบักพริกหน่วยใส่
มันเผ็ดโพด
นี่
อหย่างนู้นเลย
ยังเอายังถิ่ม
แม่งแม่งแม่ง
อัน
โอ้กระดาษกระดาษ
กระดาษ
เรา เนี่ยน็อตก็ออกอืมบ่เอาตัวนี้ออกน็อตตัวนี้เข้ามา
Mm.
แซ่บ
เป็นไง
แซ่บ
อ่า
แซ่บครับ
แซ่บครับ
อืม
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บแท้แซ่บแน่
<laughs> อาหารอีสานนี่มักหลาย
อืม
มัก
มา
แซ่บ
มักอะไร
มาหลาย
อืม
แซ่บโคตรพ่อโคตรแม่
แซ่บปะ
<laughs> โอ้ยอย่าบอกนะอย่าบอก
เอ้ย แซ่บมาผสมเนี่ยเฟิร์น
อ่า
ยกเราเลยแหละเอาไปเทให้มัน
อ่ายกเราแล้ว เอากระเทเตะหึงแล้ว
จะพูดหลายแต่ที่แรกเวลา
กินน้ำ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 เอาน้ำไป ความกินมาไก่เมียเทีย
เอา
อืม
No need, I drink whiskey no need 喎。
เย้
เฮ้ย
สารคามครับสารคาม
ถ้ากินได้ ถ้าดิ้งได้
อืม
ให้ อ่า อย่างเขา
ใครอะ
ให้ให้ให้ ใกล้เมียให้กอดเมียให้ความใกล้ชิดกับเมียหลายที่สุด
ไป อ่า อ่า อ่า
เอ่อถ้ากินได้
If you can drink, you can hurt me.
โอเค
Love me more. Drink whiskey can or not?
เลิฟเลิฟ เออ
Can or not?
ต้องปฏิบัติด้วย
นั่นแหละ
ต้องปฏิบัติด้วย ต้องทำให้ได้ด้วย
ว่าอีว่าสิลองปล่อยอยู่นี่
เขาเดี๋ยวว่าลอยเด้อว่าเขาเดี๋ยวว่าลอยเอากันเพราะว่า
ว่าสิลองปล่อย
จ้า
ลอยเพราะว่า
ลองมึงว่าสิลองปล่อยมึงจักสามเดือนมีก็เอาบ่มีก็บ่เอา
เป็นไง
ลองมึงลองมึงจักสามเดือน
อืม
ต้มแซ่บ
อืมต้มแซ่บก็ต้มแซ่บนะ
ว่าใจหนึงก็ทันได้พร้อมใจหนึงก็อยากได้ย่าอยากได้แต่ตนมัน
ต้มยำแซ่บ อืม
คันปานนี้
ต้มแซ่บหอมพริกแห้งไหม
บ่บ่ต้อง บ่ต้องไปวัดใจเลย
เอา
หอมพริกแห้ง
คือเอ่อ
เอา
หอมพริกแห้ง
ก่อน โอ้หอมแห้งป่ะ
แล้วเขาอะเต็ม
เออหอมพริกทอด
เต็ม
จ้ะ
อ๋อ
เต็มที่ละ
อร่อย
เขาถึงขนาดว่าเออมา
มาแต่ง
มาอยู่กับเฮามาอยู่แบบว่าที่ศึกษาแบบว่าคิดว่าสิอยู่กับเฮาเต็มที่แล้ว
อืม
จ้ะ
เบิ่ง อ่านวงใจเด้
ว่ายีหังบ่ทันได้พร้อมนะพ่อ
เดี๋ยวปิดคลิปแล้ว
ยีหังบ่ทันได้พร้อม ที่สิมีลูก
พอหน้าทั่วไหมครับคลิปหน้าอาจจะคลิปบดีนะจักหน่อยก็
จักหน่อยก่อน
ไม่
รอติดตามชมเรื่อยๆนะครับเด้
บางบาง บางครั้งเราเราต้องให้กำไร
อ พี่น้องแมว
กำไรกับเขาที่ที่เขาต้องการที่สุดก็คือความว่าอาจจะเป็นลูกเขาไม่ได้สอนกับง่วงกับพวกกับอีหยังพวกพวกนี้
กดไลค์กด แชร์กด subscribe ได้ครับบ่เสียเงินนะครับ
ย่าอยู่นั่น